กราบคุณนา กราบคุณนายกราบหญิงชายทั้งหลาย ใครทานก๋วยเตี๋ยว ลิเก วันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐี เมืองไทย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวลิเก เจ้าแรกเจ้าเดียวของเจ เชิญค่ะเชิญมาทานก๋วยเตี๋ยว มันคือก๋วยเตี๋ยวลิเก
บางที
เพื่อน
เราก็มึนนะ
อ๋อเหรอ
มึนนะ
อ๋อเหรอ
ทำไมมันไม่ไปไหนเลยล่ะ ทำไมมันวนอยู่แต่ในบ่ออย่างงี้วะ โอ้โห
เราพูดกันเฉยๆไหม
ฉันว่าไม่ต้องพูดเอาดีกว่า
เอามาสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนเลยพร้อมกันคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะนี่คือรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
และนี่คือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวลิเก
ว้าย แล้วก็ขยันร้องซะด้วย
สักชามไหมสักชามไหม
ชามไหมคุณพี่
ตกลงเป็นลิเกก่อนหรือเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก่อนคะพี่เสนาะคะ
เป็นลิเกก่อนครับ เป็นลิเก
ก่อนหรือพี่คะ
จ้ะพน้องนาง
แล้วทำไมเด็กพี่ถึงเปลี่ยนจากลิเกมาขายก๋วยเตี๋ยวล่ะพี่คะ
ก็เพราะว่าชะตาชีวิตมันหันเหพระสงฆ์อายุก็เยอะ
ไม่
ก็เลยก็ต้องมา ขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่เพคะเด็กพี่
เด็กพี่ไม่ โอดเอาไม่โอดเหรอ
โอ้ ต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ต้องมีโอดคุณแม่ แล้วเมนูเด็ดของเด็ดพี่นี่คืออะไรเพคะ
เป็นต้มยำ
ต้มยำต้มยำ
จะเศร้าไปถึงไหนเนี่ย
นี่
ผีบ้าทำให้ฉันงง ฉันก็ต้องมานั่งแกซับน้ำตาทุกคำถามหรือไงอ่ะ งงมากเลยแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวพี่เสนาะขายก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะด้วยรถคันนี้เป็นลิเกก่อนคุณผู้ชมขาแล้วก็มาขายก๋วยเตี๋ยวต้องบอกเลยว่าพี่เสนาะคนเดียวทำทุกสิ่งอย่างคือตื่นมาเนี่ยเตรียมของเอง
ครับ
ตื่นกี่โมงจ้ะพี่จ๋า
ตี 4ครับ
เพื่อที่จะมาเตรียมข้าวเตรียมของใส่รถแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ออกขายเอง
ออกขายเอง
พอขายเสร็จก็ต้องเก็บทุกอย่างล้างเช็ด
เก็บทุกอย่าง ครับ
เก็บเข้าบ้านเองแล้วก็ทำวงกลมอย่างนี้
เดี๋ยว ที่คุณแม่พูดนี่คือทำคนเดียว
ใช่
ทำไมเด็ดพี่ไม่หาลูกจ้างล่ะเพคะ
ไม่หาแล้วคนเดียวสบายใจกว่า ไม่ต้องไปพูดกับใครด้วยไม่ต้องไปทะเลาะกับใครด้วย
ใช่
เด็ดพี่ไม่
บางทีเขาทำไม่ถูกใจเราเราก็ต้องบ่นแล้ว
ต้องบ่นเรามาดูรถไหมมาดูรถคันนี้ทำเองหมดตังค์ไปเท่าไหร่จ้ะพ่อคุณ
มา
หมดก็ค่อยๆทยอยทำไปรวมๆกันแล้วก็หลายหมื่นครับ
แต่รถสวยนะคุณแม่
คิดเอง
คิดเองครับ
ว่าจะทำแบบนี้เลย
ใช่
นี่ดูอันนี้มาดูอันนี้ก่อนมาดูอันนี้ก่อน
อะไรฮะ โอ้ยเหมือนตะโพนอ่ะ
ตะโพน
พี่สนอเพคะ ติดหัวไว้
พี่สนอคะตะโพนอันนี้นี่เอาไว้ใช้ธุระมี
ราชรถราชรถ
อ๋อเห
ธุระ
ไว้ทำอะไรอ่ะ
รอ
ทำอะไรคะพี่สนอคะ
เอาไว้ใส่พวกหมูพวกลูกชิ้น
อ้าว
ไหนเปิดตรงไหนคะพี่จ๋า
เปิดแดงพี่
เอ้ย เอ้ยจะเปิดหีบดูอะไร
เดี๋ยวมันจะหน
เดี๋ยวเปิดหีบี
หีบหีบหีบจ้ะเปิดหีบ
มันจะร้องแหวกทำไมวะไม่เข้าใจ
เอาเปิดเถอะ
อ๋อเสียวหีบใช่ไหมคะ
อ๋อ โอ้ เสด็จพี่
อ๋อคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ารถคันนี้ทุกอย่างคือการดีไซน์เอาตั้งแต่ไฟตอนนี้ที่เปิดนี่คือไฟเทคนะคะ
เหรอ
ไฟเทค
อ่าฮะ
แล้วไฟเอาจากที่ไหนรู้ไหม
อ่าฮะ
ไม่ได้เสียบปลั๊กกับใครเลยนะคะ
เอามาจากไหนอ่ะ
อ่ะ
จากไหนคะพี่สนอคะ
แผงโซล่าครับ
อ่ะ
อ๋อน่ะ
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ด้วย
ไหนคะ
มาดูมาเดินดูรอบๆเลยพวกเรา
ด้านนี้ครับด้านหลัง
ความจริงไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนะแต่อยากใส่
นี่เหรอ
นี่
นี่ครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวลิเก
เหรอ ของจริงเลยปะเนี่ย
ของจริงครับ
ใช้ไฟ
พี่มันแพงนะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวลิเก
ไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอคะจะเปิดอีกสักรอบหนึ่งใช่ไหม
กำลังคุยถึงโซลาร์เซลล์มันใช้ทำอะไรได้บ้างพี่สนอคะมันส่ง
เออ
ก็ใช้
ไฟทั้งคันเนี้ย
ไฟทั้งหมดนะครับ
ก็คือใช้จากแผงอันนี้อย่างเดียว
จากแผง
ใช่ครับใช้ power ด้วยแล้วก็ใช้ไฟเทคด้วยเลยด้วย
โซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเก็บกับพลังงานไว้เนาะพี่เนาะโอ้โหไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ ครับ แล้วก็มีจอเอาไว้
เขามีไอเดียเขานะ
เอาไว้จอทำอะไรจ๊ะพ่อคุณ
เอาไว้ดูลิเกเหรอพี่เหรอ
เอาไว้ร้องคาราโอเกะ
เอาลองเปิดได้ไหมเราไปพาคุณผู้ชมไปดู
โห
จ้ะ
พวงเครื่องปรุงนี่ดูพวงเครื่องปรุงเขาพี่ตั๊ก
อันแน่
น่ารัก
พี่ แล้วคนกล้ามาจับของพี่กินเหรอเนี่ยอุ๊ยนี่
เฮ้ย
ดูดิ
ของกินได้จริงด้วย
เข้ามาตุ๊ตู่เข้ามาลูกเข้ามานี่ใส่อะไรบ้างจ๊ะพี่สนอจ๋าเปิดให้น้องดูหน่อย
พี่สนอออกแบบเองเลยเหรอ
อันนี้ออกแบบเองจ้ะอันนี้พริกป่น
โอ้โห
พริกป่น
จ้ะ
ทรงพระตำเองด้วยไหมพี่คะ
คั่วเองจ้ะ
คั่วเองตำ
ทำเองเตรียม
เด็กคุณแม่เห็น
เอง
เอง
ไหมด้ามช้อนยังไม่ธรรมดาเลยไหมใน
นะพี่คะ
อันนี้
ช้อนตักแน่ไหม
น้ำตาลทรายซื้อเขาจ้ะ
คงไม่ทำเองอะนะ
ไม่ได้ทำเอง
คงไม่ได้ทำเองจ้ะ
เออ โอเค
เออ
อันนี้น้ำส้มพริกหั่นเองจ้ะ
หั่นเองนะพี่คะ
จ้า
ถ้าพี่ไฮายไปยืนอยู่ตรงคุณผู้ชมดูเราตรงนี้เนี่ยตู้ก๋วยเตี๋ยวเป็นระนาดนะคะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
นี่ไงเห็นไหมเป็นราง
เป็นราง
ใช
ระนาด
ระนาดนะคะ
่
โอ้โห
ดีไซน์ไหม้งานดีไซน์
โอ ดีไซน์เก๋มากเลยอ่ะ
ทั้งหมดไปทำที่ไหนร้านอะไร ร้านที่ทำพวกประตูอันลอยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นร้านคือรู้จักกันแต่เขามีเวลาว่างให้กับเราเขาเป็นงานทำงานอยู่กับบ้าน
อันนี้ต้องสั่งนะแต่ละชิ้นเนี่ยต้องสั่งอย่างนี้เลย
อันนี้ที่ใส่ชาม
จ้ะ
เป็นเหมือนกับใส่
ดักรอบดัก
ใช่ครับแต่ถ้าเลิกเล่นลิเกแล้วก็วันไหนขายของไม่ได้ผมก็จะไปดักปลา
แน่
แล้วเวลาขายอะค่ะร้องลิเกไปด้วยไหมคะ
ร้องด้วยครับ
เด็ดพี่เพคะตอนนี้พระน้องนางอ่ะหิวก๋วยเตี๋ยวซะเหลือเกินอยากจะให้เด็ดพี่เนี่ย ทรงลวกก๋วยเตี๋ยวให้น้อง
ได้จ้ะ
สักหนึ่งชามได้ไหมเพคะ
เอาง่ายๆอยากกินก๋วยเตี๋ยว
นั่นแหละค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูลีลานะ
แต่ว่าต้องทำไปแล้วร้องไปนะ
นะลิเกนะ
เดี๋ยวก่อนตอนไปขายจริง ๆ แต่งอย่างนี้ป่ะ
แต่งอย่างนี้ครับ
มีคนพูดอะไรบ้างไหม
ใหม่ๆก็มีครับ
เขาพูดว่า
บ้าบ้า
แล้วทุกวันนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่บ้าแล้วครับ คนก็เข้ามาทักกันอะไรกัน
แต่
ไปที่ใหม่ๆก็เข้าไป ปากทางหมู่บ้าน ไม่มีใครกินแล้ว คนนึกว่าบ้า แต่พอออกมาปุ๊บก็เรียกฝักมือเรียกกัน
ไม่ได้บ้านะคุณผู้ชมขาขายอยู่แถวไหนคะพี่ขา
ผมไม่ประจำครับ
ไป
เรื่อยๆ
เราให้พี่เสนาะพระเอกลิเกหน้ามนคนขยันพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องสนุกสนุกกันต่อ
ไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยว ไก่ มาระ ขอบอกก่อนนะ อย่าพึ่งเล็ง ไม่ใช่แชมป์ โกแดง หรือหังแพง หลอกเจ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก็ไม่ใช่หรอก
แล้วมันก๋วยเตี๋ยวอะไรล่ะ
ไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
ไม่ใช่
ผมจึงร้องบอก ไม่เกว
ไม่เกว
ไม่ใช่ชายสี บะหมี่เกี๊ยว ผมคือก๋วยเตี๋ยวลิเก
ชอบชอบชอบ ควีนมัมชอบ แล้วชุดละจ๊ะพ่อคุณจ๋าเสื้อผ้าชุดอะ
ก็
ปักเอง
ตอนที่เล่นลิเกอยู่ก็ซื้อเขา
อืม
แต่ทอนไม่ได้เล่นลิเกก็ปักเอง
มีกี่ชุดครับพี่ตอนเนี้ย
หลายชุดครับแล้วแต่
ประมาณหลายชุดอยู่
จะเปลี่ยนครับ
อ๋อ
อ๋อ ก็แต่งตัวเต็มอย่างนี้ตลอดเลย
แต่งเต็มตลอดครับ
หมาเห่าไหม
มา บางที่ก็เห่าครับ
น้อมตกใจกลางวัน
ใช่ บางที่ก็ไม่เห่า
ขายทุกวันไหมจ๊ะ
บางที่มันก็หอนไง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษพอลิเกมาเราต้องนึกถึงคนนี้ต้องคนนี้คนเดียวเท่านั้น
ค่ะค่ะ ใช่ ขอต้อนรับเอชยามาเยือนผู้หญิงอ่ะ
พูดเถอะ พูดเถอะพูดเถอะสวัสดีครับ
ชยามิชัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แม่ครับ
พี่ก็อยากจะร้องบ้าง
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สนอสวัสดีนะสวัสดีคุณผู้ชมนะ
ครับสวัสดีครับ
พี่สนอพี่สนอ
นี่ดีนะถ้า
เปิดให้หน่อยเอเปิดให้หน่อยอยากฟังเขาเข้ามาแล้วต้องนี่เขาต้องมาเต็มกัน
นี่ อ่ะมา
หลบจีบหน่อย
<laughs> จีบ โอ้จีบลึกด้วยอ่ะ
ไม่ต้องจีบยาว
ฟังกันอีกนิดอย่าคิดนี้
จีบยาว
ขอวอนน้องพี่แฟนจาง เสียงจากพระเอกชัยยัง ไม่ใช่จะมัง ดูหมิ่น รายการเขาดีมีคุณค่า
ถูก
ผู้หญิงทำมาหากิน แต่งแต่งแต่งแต่
เอาเล่นเองเล่นเอง
ง แต่ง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 
ไม่มีระนาดรับมาเองเลย
ตุ้งปะ
ตะโพนตะโพน
เนี่ย
ชยาเคยเจอพี่หน่อไหม
จ๋า พี่เนาะเคยเจอผมไหม
ไม่เคยเจอกันครับ
ฮะ เนี่ยเพิ่งเจอกันเนี่ย
เพิ่งเจอกัน
เขาเรียกลิเกของชยาเป็นลิเกอะไร
คณะ
เป็นคณะครับเขาเรียก
แต่ถ้า
เป็นลิเกทีมแล้วก็เป็นลิเกคณะ
แล้วถ้าเป็นของพี่สนอล่ะคะเป็นลิเกอะไร
ผมเป็นลิเกไม่สังกัด คณะไหนครับ
เขาเรียกว่าลิเกเร่
เล่ ครับ
อ๋อลิเก
มันเหมือน
ลิเก
เร่
กันไหมคะ
งานปลีก
มันเหมือนกันไหมคะพี่สนอคะ
มันไม่เหมือนกันครับ ของผมนี่3 วันก็ ย้ายคณะที5 วันย้ายคณะที
อยู่กับใครก็ได้เหรอ
เฉพาะตัวเองครับไปเล่นกับเพื่อนมั่งเล่นอะไรมั่ง
อ๋อ
ก็คืออยู่ไปคณะไหนมาจ้างก็ไป
ครับ ไป
ใครเรียกก็ไปใครเรียกก็
เป็นอย่างนี้
ใช่
ขอน้ำต้มยำสักที่หนึ่ง
จ้ะเส้น
เส้นหมี่ ขอเป็นเส้นหมี่ก็ได้
เดี๋ยว
นี่หน้าตา
แต่ตา
เขาต้มเมื่อเช้าเขาต้มกรอนลิเกกินมาหรือเปล่า
ดีมากเลยอ่ะ ตะเกียบแล้วจ้าพ่อคุณ
พี่หน่อไปได้ไอ้สูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาจากใครอ่ะ
ก็เป็นสูตรของแม่ดั้งเดิม
ขอบคุณ นะพี่สนอ
แม่โอ้
ใช่
พี่หนอค่ะทุกวันนี้ถือว่า
น้ำปลา
จะเติมอะไรอ่ะ
พี่หนอมีความสุขไหมกับอาชีพ
น้ำปลา
ไม่รู้เลย
นี้
มีความสุขครับตั้งแต่ อย่างว่านะถ้าหากว่า คน ครอบครัวแตกแยกกันนะบางทีต้องซึมเศร้าอะไรเนี่ยคิดไปต่างๆนานาแต่คือผมหันมาทางนี้มันมีความสุขมากกว่าโดยที่ไม่ต้องคิดถึงอดีตหลังๆก็แต่ถ้ากลับบ้านไปก็เหมือนกับคนซึมเศร้าอะนะ ก็อยู่คนเดียวเลยคนเดียวแต่ถ้าออกนอกบ้านก็
อืม
เจอคนนู้นคนนี้
ได้ยิ้มใช่ได้ยิ้มคนนู้นได้คุยคนนี้มั่งอะไรมั่ง
ได้ร้องลิเกได้ทำในสิ่งที่เรารัก
ครับ ครับ
พี่สนอคะ
ผมก็เลยไม่ขายประจำที่ผมก็เลยไป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่สนอคะถ้า
ได้เจอคนเปลี่ยนไปเรื่อย
อาชีพลิเกกับ การขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันไหนดีกว่ากันพี่
ถ้าตอนนี้ผมอาชีพก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับ ดีกว่า
อืม
ภูมิใจในอาชีพเราไหมพี่จ๋า
ภูมิใจที่ว่าผมได้แต่งชุดลิเกยังได้ ระบายออกว่า เรายังเป็นลิเกอยู่
อืม
ถึงแม้ว่าหน้าเวทีเราไม่ได้เล่นแล้ว
อือฮึ
แต่ก็เรา เปลี่ยนจากบนเวทีมาเป็น ตามท้องถนน
อือฮึ
ให้คนเขาดูกัน
อืม
แสดงว่าใจเขายังรักใน
คนจะได้เห็น
เนาะ
ลิเกเนาะ
อืม
พี่หน่อยเดี๋ยวนี้เวลาพี่แบบพี่ผ่านไปแล้วเห็นคณะลิเกอะไรเงี้ย
ก็ยังรักในลิเกนะครับ
อืม
พี่ใจพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็นึกบางครั้งก็นึกถึง อดีตเก่าๆเหมือนกันว่าเราเคยเล่นอยู่บนเวทีอะไรนี้
เออ
อืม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 
เคยมีคนดูแน่นตึมบางทีถ้าเป็นต่างจังหวัดก็มีรถอีแตนมั่งอะไรมั่งดู
อืม เออ บรรยากาศเนาะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่นอนดูกันอะไรกัน แต่พอมาเจอเดี๋ยวนี้แล้วบางที คนดูมีไม่ถึง20คนก็มี
อืม
บางทีผ่านไปยังเห็นสงสารก็เลยขอให้อยู่นานๆนะ
อืม
พอผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งผมกลับไปย้อนไปใหม่ไปขายที่เดิม
อืม
ย้ายไปแล้ว
ย้ายไปแล้ว
หายไปแล้วใช่
เออ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าสนใจอยากจะลองชิมก๋วยเตี๋ยวของพี่สนอเราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมสามารถโทรสอบถามได้ว่าวันนี้พี่สนอไปแถวไหนผ่านตรงไหนหรือเปล่าหรือถ้าอยากแวะให้กำลังใจกันก็ลงสอบถามได้เช่นเดียวกัน
อืม อืม
จ้ะ
พี่หนอคะถ้าสมมุติมีคนว่าไปงานเงี้ย
จ้าง
ไปงานจ้างอ่ะประจำตรงนี้งานเหมาเอาไหม
ไปครับทุกวันนี้
รับเนาะรับ
อีเวนต์นะอีเวนต์นะคุณผู้ชมขาติดต่อได้ค่ะเอารถพี่สนอไปร้องลิเกเลี้ยงเนาะ
รับผมก็รับอยู่
ใช่
ครับ
เป็นงานอีเวนต์
รถไม่เหมือนใครด้วยเห็นไหมนี่
ใช่ ใช่เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่สนอขาต้องบอกเลยนี่อีกอันหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะมันมีความสุขมันมี
อืม
อืม
ความสุข
แต่หนูชอบตรงที่ว่าคือคนเราอะคือมันถึงว่า
อืม
ใจรักอะมันจะบางทีแบบไม่จำเป็นต้องอย่างเดียวนะคุณแม่เนาะ
ใช่
แต่ว่าคือรักลิเกแล้วก็รักการก๋วยเตี๋ยวแล้วแกไม่ทิ้งทั้งสองอย่างเลย
เออ
และดูทำมาสิคุณผู้ชมขาตั้งใจ
เห็นไหม ชอบอะ
ตั้งใจเป็นกำลังใจให้พี่หนอค่ะพี่หนอสู้
ครับ
สู้ๆค่
สู้อ่ะพ
สู้
ะ
วกเราพี่หนอสู้สู้พี่หนอ
นะ สู้สู้
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
สู้สู้พี่หนอสู้สู้พี่หนอสู้สู้
สู้สู้
เอ๊ ขอบคุณพี่หนอมมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่หนอค่ะ
พี่น้องขอบคุณนะครับ
พี่หนอจ๋า
ก๋วยเตี๋ยวลิเก
แก่บุญทองนะจ้ะ
อ่าฮะ
ทวนลิเกหนุ่มชยามิชัยอยู่กับเรานะคะ
ยังไม่กลับยังไม่กลับ
ช่วงหน้าเจอกันสักครู่ค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
มองว่าปลายปี62 งานแน่นเหรอคะลูกค้า
จ้ะ ลิเกครับก็พอมีบ้างครับแต่ก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
มันชุกเหมือนเมื่อก่อนไหม
ไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าจริงๆ
เพราะเราไม่รับป่ะ
ใช่ครับพี่แหม่ม
เลือกแล้วเนาะเลือกรับแล้วนะ
มันต้องเลือกรับครับ
ทำไมอ่ะหนูยังไงลูกหนู
เพราะว่าจริงๆอะครับเรามีงานประจำของเราอยู่แล้วนะครับ
มีเกณฑ์ยังไง
มันมีถ่ายรายการมันมีถ่ายละครอะไรด้วยครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ในตอนนี้
ก็ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วก็รีบวิ่งไป
ไปไม่ได้
ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเล่นทุกคืนอะมันไม่ไหวจริงๆครับ
เมื่อก่อนมานะไม่ได้นอนไม่ได้หลับนะ
เย็นมาเลยนะ
เยินมากคุณผู้ชมแล้วกินเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยตลอด
จริงป่ะ
จริงเราต้อง
นางจำได้
อุ้ย
ขอร้องเราต้องขอร้อง
เป็นน้ำเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่เราบอกว่าเอต้องเลิกเอกินทุกวันไม่ได้ลูก
พี่หนูแหม่มที่ผมหายไปจากจอเลยตอนนั้นน่ะแล้วไม่ออกลิเกก็คือไม่รับแล้วกะว่าพอและเลิกอะไรเงี้ยฮะหน้ามันพังมากแล้วตอนนั้นนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วเราก็ต้องหยุดแล้วเราใช้เครื่องสำอางอะไรมาอย่างเงี้ยครับทุกคืน
ทุกคืนกลางวันก็มาทำงานแล้วกลางคืนก็มาทำงานเป็นแบบนี้นี่คือเหตุผลที่เขาแบบ
ใช่ ใช่
หน้าพังไง
เราบอกเลยว่าเยิน
ใช่
อืมอืม
แล้วก็เราก็เลยต้องกลับมาพอเรากลับมาอยู่ตรงหน้าจอ tv เนี่ยนะครับผมเริ่มรับงานเนี่ยเป็นงานพิธีกรเป็นงาน
อืม อืม
ละคร
ค่ะ
อืม
เป็นงานคอมเมนต์อยู่หน้า tv ปั๊บ
ค่ะ
อืม
เนี่ยพอออกกล้องปั๊บเราเริ่มสังเกตหน้าตัวเองจากที่หลายๆคนทักเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นลิเกมาเนี่ยผมล้างหน้าลิเกเสร็จเนี่ยผมก็เข้านอนเลยแต่นี้มันก็ต้องมีบำรุงพอมีบำรุงแล้วเนี่ยก่อนบำรุงเนี่ยเราต้องมีอะไรปกป้องด้วย
อืม อืม
และอย่างหนึ่งเลยก็คือครีมกันแดด
พี่
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
เห็นด้วย
สำคัญอืม
พี่เห็นด้วยคนเราก่อนที่จะใส่บำรุงอะไรก็ตามลงไป
อืม
คุณต้องดูก่อนว่าพื้นผิวเราอ่ะมันได้รับการปกป้องแสงแดดแสง
หรือยัง
อืม
ไฟแสงความร้อนหรือยัง
เขาเรียกว่าบำรุงอย่างเดียวแต่ไม่ปกป้องไงมันต้องควบคู่กันไปเนาะมันต้อง
ใช่ ต้องควบคู่
ใช่
ปกป้องด้วยเนาะ
กันไป แล้วผมอะนะผมคิดอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมหากันแดดมาหลายยี่ห้อมากๆนะครับที่รุ่นที่เล่นละครเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาจะมีกันแดดสำหรับพระเอกนางเอกเลยคือแบบเอาให้อยู่ทั้งวันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเป็นไง
มันหนา
อืม
มันหนาเวลารองพื้นลงไปเนี่ยมันหนาแล้วเวลาเช็ดปั๊บ
เหนอะหนะมะ
มันเป็นคราบ
ไหล วิธีการเลือกครีมกันแดดของเอเลือกยังไง
ผมเลือกมาเยอะมากเลยนะ
ในฐานะที่ผู้ชายเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะมองข้าม
อืม
อือหือ
ครีมกันแดด
ใช่ครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยผมไม่ชอบอะไรที่มันหนาและมันเหนียวมันหลายขั้นตอนมันยุ่งยากอะไรไม่เอาเลย
หลายขั้นตอนใช่ไหม
ผมมาเจอโจลีน่าพลัส
ค่ะ
ยอมรับเลยว่าไปเจอไอ้หนูเล็ก ไอ้หนูเล็กเนี่ยคุยพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ยังนั่งมองแบบหนูเล็กพี่อะใช้มาแบบ
อืม
และให้เพื่อนเนี่ยส่งมาจากเมืองนอกเมืองนานะเยอะมากๆเลยโ
เยอะแยะ เออเออเออ
อืม
จลีน่าพลัสจะเป็นยังไงก็ลองเอามาทาดู พอมาทานะฮะตอนแรกเนี่ยที่ลงปั๊บนะพี่ครีมมันนะครับคือครีมของเขาเนี่ยซึมลงไปเลยแล้วบางเบามากๆมันสามารถทาใช้ระหว่างวันได้แล้ว
เออ
อืม
มันเหมาะกับ
ทาทับเครื่องสำอางได้ป่ะ
ได้
เฮ้ย
อืม
จะทาให้ดูคุณจริงๆนะ ผมอะเวลาที่ผมไปออกกองอย่างรายการที่ทำกับข้าวอย่างเงี้ยครับเวลาที่ไปปั๊บอะ
เออ
อืม
อ่าฮะ
แล้วผม
ใช่หนูออกเอาดอบ่อยนะหลังๆอ่ะ
ใช่แล้วพอไปอะครับผมก็จะทาอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเป็นคราบเป็นอะไรนะเขาไม่ผสม
เออ
รองพื้น
อ่า
แล้วก็มันไม่หนา
ไม่
ไม่วอก
ใช้
เหนียว
ซึ่งผู้ชายจะกังวลมากเวลาเจอครีมกันแดดที่มีครีมรองพื้นผสมอยู่ในนั้นมันจะเวอร์มันจะวอก
หน้าลอยไงคุณแม่
มันวอกใช่พอทาไปแล้วมันจะวอกแล้วผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะเวลาที่จะใช้กันแดดแต่ละครั้งเนี่ยแล้วเวลาออกจากบ้านนะฮะ
ใช่ อืม
ก ก้าวขาออกไปเนี่ยบางทีอาจจะใช้แป้งบ้างอะไรบ้าง แต่มันจะไปโบ๊ะหนาเหมือนผู้หญิงไม่ได้
อ่าใช่
แต่โจลีน่าพลัสเนี่ยครับพอทาไปแล้วปั๊บเนี่ยนะแล้วคุณลงแป้งบางๆเนี่ยเดินไปสมัครงานหน้าตาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ผมอยากจะบอกนะ และที่สำคัญนะครับสารสกัดเนี่ยเขานำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ตรงนี้แหละ แล้วก็
เป็นอะไรเอ่ย
มีวิตามินซีด้วย คุมมันกันเหงื่อ มี SPF 50 บวก PA บวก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 
4บวกด้วยกัน
สี่บวกด้วยกัน
จริงๆหนูแหม่มใช้อยู่นะคะ เป็นครีมกันแดดที่เราครอบครัวเรามั่นใจมาก
ค่ะ
คือครีมกันแดดโจลีน่าพลัส
ป่าใช้ด้วย
ใช้พี่ไฮพี่ไฮเมื่อกี้ทาเข้าไปเยอะหน้าไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
สีผิวไม่เปลี่ยนด้วยคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผิวสีไหนโทนไหน หลอดเดียวใช้ได้ทุกสีผิว
เพื่อน
จ๋า
บอกสิอะไร
เฮ้ยเขามากันนะโปเขาตูมตูมตูมนะเอ
ครับ
เธอจะมา
ชื่อ
โปแบบกิ้งก่องไม่ได้นะ
อ้าวผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
เออ
โปรโมชั่นของผมนี่นะครับก็กันแดดหนึ่งหลอดนะครับ ปกติ
ฉันนึกว่าเธอจะร้องลิเก
ทำไม
ปกติเนี่ยนะครับ
เท่าไหร่
1,290 บาท เฉพาะในรายการผู้หญิงทำมาหากินนี้เท่านั้นนะครับ พิเศษครับ เพียง 999 บาทนะฮะ แล้วก็แถมฟรีอีก 1 หลอดก็คือซื้อ 1 แถม 1
เป็นสอง
แบบนี้เป็น 2 หลอดนะฮะ ปกตินี่นะครับ ถ้า 2 หลอดนี้นะฮะ ปกตินะคุณผู้ชมนะ
เออ
2,580 บาท
แล้วทำไมปกติ
ไม่ปกติเฉพาะรายการนี้เพียงรายการเดียวเท่านั้นนะครับ พิเศษครับเพียง 999 บาทครับ
เออ
นี่
นะ
แล้วโทรไปที่ไหนอะ
ถ้าสนใจเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมครับสามารถเข้าไป search Google ได้นะฮะครีมกันแดดโจรีน่าพลัสนะฮะ หรือไปที่ไลน์ก็ได้ไลน์ไปก็ได้นะครับ @จอรีน่าพลัสครับ อย่าลืม at ด้วยนะครับโจรีน่าพลัสง่ายมาก ๆ เลย
หรือ
ว่าโทรไปที่ call center ก็ได้ครับ เบอร์โทรนะครับก็คือ 020300033
อีกสักทีสิ
999 บาทครับ
เบอร์โทรอีกทีนึง
เบอร์โทร 020300033
อะไรเฮ้ยย้ำโปรอีกทีเพื่อน โปรแรงดีชอบ
โปรนะครับกันแดด 1 หลอดนะครับ ปกตินะฮะ 1,290 บาท เฉพาะรายการนี้พิเศษเพียงรายการเดียวนะครับ 999 บาท ซื้อ 1 แถม 1 เอาไปเลยนะครับ 2 หลอดนี้นะฮะ
ในราคา 999 บาทค่ะ
ค่ะ
จ้ะแต่อยากให้ใช้จริง ๆ นะ ผมผ่านครีมกันแดดมาเยอะมากมายจริง ๆ แล้วของดีจริง ๆ แล้วก็ในราคาสุดพิเศษแบบนี้นะครับผู้ชมหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ รีบโทรเข้ามานะฮะ
หยิบโทรศัพท์มาเลยหยิบโทรศัพท์มาเลยโทรไปที่
search ไปที่ Google ก็ได้นะครับครีมกันแดดโจรีน่าพลัสนะครับ หรือที่ Line @โจรีน่าพลัสนะฮะ หรือที่เบอร์โทร 020300003
มีคำคมทุกรายทุกวันรายการของเรา อยากให้เออ่านคำคมให้สักหน่อยสิคะ
สี่เท้ายังรู้พลาด
รู้พลาด
นักปราชญ์ยังรู้พลัง
อ่า
ถ้าเผลอให้เพื่อนยืมตังค์ ชีวิตจะพังบอกเลย
วันนี้หมดเวลาจริง ๆ แล้วคุณผู้ชมค่ะขอบคุณเอชยาค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณโจลีน่าพลัสครีมกันแดดโจลีน่าพลัสคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยดีจริง ๆ ค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่องวัน 31 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ